สวัสดีคนวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ดวงรายสัปดาห์ วันที่ เก้า ถึง สิบหก มีนาคม หกเจ็ด ระยะเวลาสั้นๆนะจ๊ะ มาฟังกัน กดไลค์กดแชร์เลยจ้ะ กดไลค์กดแชร์เลยจ้ะ เงินมาจ้ะ เก้าเหรียญเงินกองเต็มพื้นเลยจ้ะ ที่ดินมานะ เงินก้อนมานะ ส่วนแบ่งทรัพย์สินมรดกค่านายหน้า พูดจาได้เงินได้ทองได้ทรัพย์นะจ๊ะ ใครรอย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ใครรอย้ายงาน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการเปลี่ยนแปลงย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย บางคนอาจจะได้ซื้อบ้านใหม่ที่ดินใหม่ ใครจะซื้อที่ไร่ที่สวนที่นาก็ได้ พระราชินีถือไม้เท้านั่งบัลลังก์สั่งการ อุ้ยรถปัง วันอาทิตย์สัปดาห์นี้ปังรวยประสบความสำเร็จ การงานก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะ ใครขอย้ายงานจะได้ย้าย ใครขอย้ายตำแหน่งย้ายสาขา มีโอกาสได้ย้าย แล้วไพ่ใบนี้คืออิสระเสรี งานประจำก็ปัง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดอกทานตะวันคือความหวัง บัลลังก์สิงโตคือความมั่นคง แต่คนวันอาทิตย์ต้องมั่นใจในตัวเอง อย่าเป็นผีบ้า อย่าอารมณ์แปรปรวน คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง อารมณ์แปรปรวนกลับไปกลับมาบ้าบอนะ มันมีบ้างเรื่องจุกจิกกวนใจ แต่อย่าไปใส่ใจเยอะนะคะ งานดี เงินดี แต่การเงินอ่ะมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเก้าเต็มสิบ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจารย์ก็ต้องบอกตรงๆว่าการเงินอาจจะรั่วไหล จะมีรายจ่ายกระจุกกระจิกให้จุกจิกหัวใจอยู่เรื่อยๆ แต่มาไม่ขาดสาย สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้สัปดาห์นี้มั่นใจในตัวเอง ใครจะไปเจรจาขายที่ดิน ใครจะมีโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวกับการใช้คำพูด ใช้ปาก บอกเลยนะ วาจาจะทำให้สำเร็จทุกอย่าง รวยแล้วก็เจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นมันมีค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น มันมีทั้งมรดก มันมีส่วนแบ่ง มันมีผลประโยชน์ หรือแม้แต่พูดขอ ขอเลื่อนขั้น ขอตำแหน่ง ขอย้ายได้หมด รวมไปถึงคนที่ประกอบอาชีพอิสระ โดยเฉพาะอาชีพที่มันไม่ได้อยู่กับที่นะ งาน อีเวนต์ organize create งานที่ใช้สมองในการคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ช่วงนี้จะโดดเด่นมาก หรือแม้แต่ใครทำการเกษตร ช่วงนี้ราคาจะดีเป็นพิเศษ ทำไร่ทำสวนช่วงนี้ก็ดีนะ เติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ดูเรื่องของน้ำพระหิ้งพระในบ้านหน่อยความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดี เพราะว่าจู้จี้จุกจิกวุ่นวาย จอมบงการนี่คือคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์จะต้องสั่งอย่างเดียวเท่านั้น เธอมีหน้าที่ปฏิบัติตาม คนวันอาทิตย์ก็จะชี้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 ลดความจู้จี้จุกจิกลง เพราะไพ่แบบเนี้ยถ้าแฟนไม่วุ่นวายกับเรา เราก็วุ่นวายกับแฟน มันเลยทำให้รู้สึกหงุดหงิดหัวใจน่ารำคาญนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ ส่วนเรื่องของคนโสด คนโสดอยู่แบบนี้ไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนจริงๆเพราะว่าไพ่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวคนโสดช่วงเนี้ยมันวุ่นวายกับอะไรไม่รู้เลยไม่ได้มีเวลามาดูเรื่องของความรักมากมายสักเท่าไหร่นะจ๊ะวันอาทิตย์แนะนำสีผึ้งนะลูกนะแนะนำสีผึ้งนะจ๊ะในเมื่อใครจะต้องใช้ปากอ่ะใช้ปากขอนั่นขอนี่ใช้ปากพูดนั่นพูดนี่สัญลักษณ์ของสีผึ้งอินคู่อินคือชายกับหญิงนะกอดกันรัดกันอยู่นี่สีผึ้งก็รู้อยู่แล้วว่าใช้ทาปากนะเสริมเสน่ห์เสริมเมตตาสีผึ้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีแล้วช่วงนี้ใครที่การเงินรั่วไหลเก็บเงินไม่ได้เก็บเงินไม่อยู่ความรักก็จู้จี้วุ่นวายก็ต้องดูนะคะพญานาคค่ะสัญลักษณ์ของนาคสองตัวเกี่ยวกันสัญลักษณ์ของงูสองตัวกินห่างกัน มีกินมีใช้ไม่มีวันอดเก็บเงินไม่อยู่แนะนำเลยค่ะเสริมโชคเสริมลาภด้วยพญานาคสองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีแต่ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางเด้อสำหรับใครที่อยากได้ชุดนี้ยกเซตอาจารย์แถมฟรีพยัญพ่อปู่ศรีสุทโธนะสามเก้าเก้าส่งฟรีแต่ไม่มีปลายทางนะจ๊ะ ช่วงนี้ เติมน้ำมันตะเกียงหน่อยบำรุงค่าน้ำค่าไฟหน่อยหรือซื้อน้ำดื่มยกแพ็คไปถวายพระสุขภาพระมัดระวังช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดมีเรื่องของน้ำย่อยมีเรื่องของกรดไหลย้อนบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไขข้อนะคะใครจะเช็คดวงส่วนตัวใครจะได้วัตถุมงคลสนใจตัวไหนทักแชทหาอาจารย์ได้เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ